Hello，大家好，欢迎大家来到第四季的跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。这季的中文课，我们要根据老师的日常生活中来学习中文。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือซีซั่นสี่ค่ะ บทเรียนในซีซั่นนี้นะคะ จะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเหล่าซือค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของเดือนแห่งความรักค่ะ คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราซื้อขอต้อนรับเดือนนี้ด้วยของหวานๆค่ะ เราจะมาเรียนคำศัพท์สิบคำด้วยกันนะคะ ของชื่อเรียกของหวานต่างๆค่ะ คำว่าของหวานนะคะ ก็คือเถียนเตี่ยนหรือว่าเถียนผินนั่นเองค่ะ คือหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆแล้วไปรับประทานของหวานกันค่ะ ไปกันเลย ศัพท์หลักของเราในวันนี้ค่ะ คำว่าเถียนนะคะ หมายถึงหวานค่ะ เถียน หวาน ไปดูพินอินของตัวนี้กันนะคะ พยัญชนะขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ ออกเสียงเธอ สระผสม สาม ตัวด้วยกันค่ะ I A N นะคะ ออกเสียงเอียน เสียงวรรณยุกต์ที่สองไว้บนตัว A นะคะ ผ่านกันค่ะทุกคน เธอเอียน เทียน เทียน เถียน เถียน หมายถึงหวานค่ะ ไปนับขีดตัวนี้กันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ขีดคะ ดูเหมือนไม่เยอะนะคะ แต่เยอะกว่าคำว่าหายหรือว่าคำว่าเป้ที่เราเรียนมาค่ะ สองคำนั้นมีสิบขีดนะคะ แต่คำว่าเถียน มีทั้งหมดกี่ขีดคะ สิบเอ็ด ขีดค่ะ ไปดูวิธีเขียนของตัวนี้กันนะคะ เริ่มต้นจากส่วนประกอบทางซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็ด้านบนลงข้างล่างค่ะ ตัวนี้ค่ะมาที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองไล่เรียงลงมานะคะ สามขีดลงค่ะ ส่วนสี่ ห้า หก เป็นสี่เหลี่ยมมีสามขีดนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เขียนแบบนี้นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ ไปดูส่วนประกอบทางด้านขวาค่ะ ขึ้นข้างบนก่อนนะคะ หนึ่งแล้วก็ลงสอง สองขีดลงมาก่อนนะคะ สาม สี่ แล้วก็ เส้นที่สิบของตัวอักษรตัวนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยด้านล่างนะคะ เป็นเส้นที่สิบเอ็ดค่ะ คำว่าเถียนมีสิบเอ็ดขีดด้วยกันค่ะ ลองฝึกเขียนแล้วก็ออกเสียงให้ชัดๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูสิบของหวานอร่อยๆหวานๆกันค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปดูเถียนเตี่ยนหรือว่าของหวานกัน สิบ อย่างค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน คือ 蛋糕 蛋糕หมายถึงเค้กค่ะ 蛋糕 ตามมาด้วย 冰淇淋 ไอศครีมค่ะ 冰淇淋ของโปรดของเราซื้อเลยนะคะ ไอศครีมค่ะ 冰淇淋และอันดับสามได้แก่ 巧克力 อันนี้นิยมให้ในวันวาเลนไทน์นะคะ 巧克力ช็อกโกแลตค่ะ ตามมาด้วย 甜甜圈 โดนัทค่ะ 甜甜圈 ต่อไป 蛋挞ค่ะ egg tart นะคะ 蛋挞 ต่อไปค่ะ 马卡龙 อันนี้ของโปรดลูกสาวเราซื้อค่ะ 马卡龙 มาการองนั่นเองนะคะ เทียบเสียงมาค่ะ อันดับต่อไปค่ะ 果冻 เยลลี่ 果冻 เยลลี่นะคะ และต่อมาค่ะ 冰沙 ก็คือน้ำแข็งใสค่ะ 冰沙 น้ำแข็งใส และตามมาด้วย 布丁 布丁 พุดดิ้งค่ะ และสุดท้ายค่ะ 曲奇 曲奇 ก็คือคุกกี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งและอ่านตามเหล่าซือนะคะ 复习和朗读ทบทวนและฝึกอ่านออกเสียง คำแรกนะคะ 蛋糕 蛋糕 หมายถึงเค้กค่ะ 蛋糕 เค้ก คำต่อมาค่ะ ฝึกอ่านตามเหล่าซือนะคะ คำนี้อ่านว่า 冰淇淋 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 ไอศครีมค่ะ ต่อไปค่ะ อันดับสามนะคะ จาก 蛋糕 แล้วก็ 冰淇淋 เค้ก แล้วก็ไอศครีมแล้วนะคะ มาถึงของที่นิยมให้ในวาเลนไทน์นะคะ ก็คือ 巧克力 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 ช็อกโกแลตค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านตามเราซื้อด้วยนะคะทุกคน จะได้อ่านออกเสียงได้แล้วก็จำศัพท์ได้ด้วยค่ะ คำต่อไปนะคะ 甜甜圈 甜甜圈 คำว่า เถียนเถียน ก็คือหวานนะคะ เชียน ก็คือเป็นวงวงค่ะ นั่นก็คือโดนัทนั่นเองค่ะ 甜甜圈 โดนัทค่ะ ของหวานชนิดนี้มีใครชอบรับประทานบ้างคะ เราซื้อก็ชอบนะคะ แต่ว่านานๆทานทีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นของหวานที่ในร้านติ่มซำก็มีนะคะ ก็คือ 蛋挞 蛋挞 สังเกตนะคะ มีคำว่า 蛋 เหมือน 蛋糕 เลยนะคะ 蛋糕 ก็คือขนมเค้กจำได้นะคะ อันนี้ 蛋挞 หมายถึง ทาร์ตไข่นั่นเองค่ะ คำว่า 蛋 มาจาก 鸡蛋 แปลว่าไข่นะคะ 蛋挞 ก็คือทาร์ตไข่ค่ะ ที่มาเก๊าหรือว่าฮ่องกงก็ดังมากนะคะ มาจากโปรตุเกสค่ะ ต่อไปค่ะ 马卡龙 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 มาการองค่ะ คำต่อไปนะคะ 果冻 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 หมายถึงเยลลี่ค่ะ 果冻 เยลลี่ค่ะ เป็นของหวานที่มีความหวานไม่เยอะนะคะ กินเย็นๆชื่นใจค่ะ อันดับต่อมานะคะ ก็มีของเย็นๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่อร่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือ 冰沙 冰沙 เป็นน้ำแข็งใสนะคะ 冰沙 冰 หมายถึงน้ำแข็ง 沙 เป็นทราย ทรายเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะคะ 冰沙 ก็คือน้ำแข็งใสค่ะ มาถึงของหวานอันดับที่เก้านะคะ ก็คือ 布丁 布丁 พุดดิ้งค่ะ อันนี้เขาก็ทับเสียงมาเหมือนมาคาหลงอย่างเงี้ยนะคะ มาการอง อันนี้ 布丁 ก็คือพุดดิ้งค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายของของหวานเรานะคะ 曲奇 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 คุกกี้ค่ะ อันนี้ก็นิยมให้เป็นของขวัญวันปีใหม่หรือวันวาเลนไทน์ก็ได้นะคะ 曲奇 คุกกี้ค่ะ จบแล้วนะคะ ของหวาน สิบ ชนิดค่ะ มีทั้ง蛋糕ก็คือเค้ก 冰淇淋 ไอศครีม 巧克力 ช็อกโกแลต มีโดนัทก็คือ 甜甜圈 马卡龙 มาการองนะคะ มี 果冻 ก็คือเยลลี่ มี 冰沙 ก็คือน้ำแข็งใสนะคะ 布丁 ก็คือพุดดิ้ง และปิดท้ายด้วย 曲奇 ก็คือคุกกี้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นของแถมของวันนี้ค่ะ ของหวานๆนะคะ ทานเยอะๆก็จะต้องระวังโรคนี้ด้วยนะคะ คำว่าโรคเบาหวานภาษาจีนจะพูดยังไงเอ่ย ถังเนียวปิ้งค่ะ ถังเนียวปิ้ง ถ้าเกิดไม่อยากเป็นโรคเบาหวานก็ต้องเบาๆความหวานลงหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน รับประทานแต่พอดีค่ะ จะได้ไม่เป็นถังเนียวปิ้งนะคะ โรคเบาหวานค่ะ ถังเนียวปิ้ง โรคเบาหวานค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์หวานๆต้อนรับเดือนวาเลนไทน์ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราเรียนคำว่าเถียน เถียนหมายถึงหวานค่ะ มีของหวานอะไรบ้างนะคะ ลองคิดตามนะคะ ตัวที่ขยับนี้ก็คือ 蛋糕 เค้กค่ะ 蛋糕 อันนี้ 巧克力 巧克力 ช็อกโกแลตค่ะ และอันนี้ก็คือ 冰淇淋 冰淇淋 เดี๋ยวเย็นนี้เราซื้อว่าจะไปรับประทาน 冰淇淋 ซะหน่อยนะคะ 冰淇淋 ก็คือไอศครีมค่ะ ของโปรดเราซื้อค่ะ อันนี้ค่ะทุกคน 冰沙冰沙 น้ำแข็งใสค่ะ และอันนี้ล่ะคะเรียกว่ายังไง บอกใบ้ว่ามีคำว่าต้านเหมือน 蛋糕 ที่แปลว่าขนมเค้กค่ะ แต่อันนี้ก็คือ 蛋挞 ค่ะ 蛋挞 ก็คือทาร์ตไข่ค่ะ และคุกกี้เรียกว่า 曲奇曲奇 คุกกี้ค่ะ อันนี้โดนัทนะคะก็คือมีคำว่าหวานสองครั้งค่ะ เถียน เถียน แล้วก็เชียน ก็คือวงกลมหวานๆนะคะ ก็คือ 甜甜圈 โดนัทค่ะ คำนี้ล่ะคะ 马卡龙 马卡龙 มาการอง พุดดิ้งก็คือ 布丁 布丁 และสุดท้ายค่ะ เยลลี่ลายน่ารักเชียวนะคะ อันนี้ก็คือ 果冻 果冻 เป็นของโปรดของเด็กๆส่วนใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ 果冻 เยลลี่ค่ะ好了，这就是今天的课了，我们来一起喊口令吧。มาท่องสโลแกนกันค่ะทุกคน我学习我聪明我快乐เย้ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้请点赞分享和关注谢谢大家ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ